กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทบทวนธรรมหรือเรียกว่าใช้หัวข้อธรรมในการที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้มีพหุสูตรแล้วก็มีปัญญาแล้วก็ดึงธรรมมาใช้ได้นะคะ วันนี้ก็ในมนุษย์ทุกคนนะคะ คุณพ่อพระพุทธเจ้าจะบอกว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันในเรื่องของจริตทั้ง6ทุกคนจะมี6อย่างแต่อยู่ที่ว่าอันไหนมีมากมีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริตคนมี6ประเภทนะคะ 1 ราคะจริต 2 โทสะจริต 3 โมหะจริต 4 วิตกจริต 5 ศรัทธาจริต 6 พุทธาจริตนะคะ ก็ราคะจริตก็คือเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ ราคะจริต ส่วนโทสะจริตเป็นคนมักโกรธง่ายนะคะ โมหะจริตเป็นคนที่ค่อนข้างเฉื่อยชานะคะ แล้วก็ใครว่าอะไรก็อห่อหมกไปประมาณนี้นะคะ เฉื่อยชา แล้วก็ตัววิตกจริตตัวนี้เป็นคนขี้วิตกกังวลนะคะ เป็นคนเครียดง่าย วิตกกังวลง่าย ขี้กลัว ขี้หวาดระแวงนะคะ ตัวศรัทธาจริตตัวนี้เป็นคนเชื่อง่าย แต่ว่าในความเชื่อตรงนั้นเนี่ยนะ ถ้าเขามีเหตุมีผลในการเชื่อ ก็ถือว่าเป็นศรัทธาที่ดี แต่ถ้าเป็นคนที่ มีศรัทธาแต่ไม่มีปัญญาตัวนี้ก็อาจจะทำให้นะหลงกล คนที่เขานะ มีเล่ห์สโลบาย เพราะฉะนั้น ศรัทธาจริตตัวนี้ก็ต้องศรัทธาให้ถูกนะคะ พุทธจริตนะคะ ผู้มีปัญญาฉลาดมาก แต่เป็นฉลาดที่เรียกว่าไปในทางกุศลนะคะ ไม่ใช่ฉลาดแบบแกมโกงหรือนักวางแผนหรือช่อฉน นะ ฉลาดแบบ พุทธจริต นะ เหมือนพระอรหันต์เหมือนพ่อพระพุทธเจ้านั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าผู้มีปัญญาฉลาดแล้วก็มีมามากกว่าจริตอื่นๆ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม ผู้มีจริตทั้ง6เหมือนกัน แต่ให้เรียงใหม่นะคะ ในเมื่อจะมาสเปะสปะมีทั้ง6เรียงใหม่ เอาพุทธจริตขึ้นนะ รองมาเป็นศรัทธาจริต แต่ให้ศรัทธาในพ่อพระพุทธเจ้านะคะ ต่อมาก็ให้ตัด ราคะจริต โทสะจริต โมหะจริตให้กระเด็นกระดอนออกไป เมื่อ3ตัวนี้กระเด็นกระดอนออกไปแล้ว ตัววิตกจริตตัวนี้ก็จะเบาบางลง หรือแทบเรียกว่ามีความเชื่อมั่นจากความถนัดที่เราปฏิบัติ จนเราเกิดความมั่นใจเชื่อมั่น ว่าคำสอนพ่อพระพุทธเจ้านี่แหละ ทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริง แล้วก็มีความที่เรียกว่าราคะโทสะโมหะออกไปได้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นวิตกเครียดต่างๆ ก็จะแทบไม่มีในเนื้อตัวชีวิตนะคะ ก็จะเหลือแค่ พุทธจริตมีปัญญานำทำให้ปัญญาตัวนี้สามารถแก้ไขปัญหาทั้งทางโลกทางธรรม วันนี้ก็กราบสวัสดีในเรื่องของการเรียงจริตใหม่ ให้เป็นอริยเจ้านะคะ เรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่นะคะ แล้วตัดตัวที่ไม่ดีออกไปคือราคะ โทสะ โมหะ วิตกจริต 4 ตัวนี้เอาออกไปจากชีวิตของการเดินเข้ามรรคผลนิพพานนะ ไว้ตรงพุทธาจริต นะกับศรัทธาจริตไว้ให้มาก เพื่อให้เราไม่พลัดหลงนะ เพื่อให้เราดำรงอยู่ในเส้นทางของอริยเจ้า วันนี้ก็จะได้อยู่ในอริยวาสนะคะ อริยวาสเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นะคะ ไปดูนะคะ ใต้วิดีโอทุกอันพี่วัลล์เนี่ย ถ้าเป็นพี่วัลล์แสดงธรรมนะ พี่วัลล์จะใส่ ความรู้ตรงนี้ไว้ให้หมดนะคะ แล้วก็ กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมในบริบทของธรรมะ นะของพ่อพระพุทธเจ้า เอามาเตือนสติและเอามาเป็นปัญญาที่เก็บไว้นะใน memory สั้นๆตัวนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ เจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ มีดวงตาเห็นธรรม ให้ได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ2ตัวเรียกอุภโตภาควิมุตติ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าได้ทั้งสองตัวแล้วปัญญาฉลาดแล้ว แตกฉานทางธรรมแล้วออกมาแสดงธรรมค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์นะคะทำให้เราเนี่ยแตกฉานในอรรถในธรรมในภาษา แล้วก็มีกิริยามารยาทที่สามารถที่จะบอกกล่าวธรรมให้ผู้อื่นเข้าใจ ได้ พร้อมกับการที่เราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ออกมาทำปาฏิหาริย์แบบอนุสาสนีปาฏิหาริย์ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองได้แล้วต่อครอบครัวรอบข้างเราได้แล้ว ให้มีประโยชน์ต่อชาวโลกถ้ามาได้ ถ้าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะรับธรรมอย่างนี้เนี่ยป้อนเข้าไป วันละนิดวันละนิดวันละนิดเหมือนน้ำซึมบ่อทราย เขาก็จะมีปัญญาฉลาดที่จะเติมความรู้ตัวนี้เข้าไป พอรู้มากๆเอาไปปฏิบัติมากๆ ปฏิเวทก็จะเกิดนะ ปริยัติเกิดจากความรู้การดูการเห็นการฟัง การเล่าเรียนต่างๆนะคะ ตัวปฏิบัติคือลงมือทำในปัญญาศีลสมาธิต้องลงมือทำนะ จากนั้นปฏิเวทจึงจะเกิด พอเกิดปุ๊บเนี่ยได้วิราคะธรรม นะได้อาสวัคยญาณนะ ได้นิโรธธรรมนิพพานธรรมนะคะ หรือได้อสังกตธรรม หรืออมตะธรรมลงมาปุ๊บเนี่ย เขาจะสลาย เขาจะรื้อถอน เขาจะกำจัด ตัวราคะ โทสะโมหะ หายไปจากเนื้อตัวชีวิต คืน นะ คืนสิ่งเหล่านี้ที่ไม่ดีให้โลกปะ คุณเป็นอริยเจ้า คุณเป็นอรหันต์ นะ ราคะโทสะโมหะจะไม่อยู่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุเข้านิพพานชาตินี้ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ขอให้มีจริตที่ดีนำ นะ จริตที่ไม่ดีก็ใช้นิพพานธรรมกำจัดวิราคะธรรมกำจัดไป อาสวัคยญาณรู้ว่าเราจบกิจแล้วด้วยการกำจัดวิธีไหน คงไม่นอกเหนือจากปัญญาศีลสมาธิหรือมรรคทั้ง8ทาง ก็สวัสดีเป็นทางการ บ๊ายบาย